อะไรนะ สามัคคีคือพัง เอาฆ่าได้นะ ขอหาจังหวะ
ก่งก๊ง
อึ๊บ เค สวย ไปตั้งเยอะเลยดีกว่า อืม ปัด เอ้ย ถามไม่โดน อุ้ยอุ้ย เฮ้ย หลบครับ หลบ skill หลบ แต่เรา skill หมดแล้วเหมือนกัน อุ้ย เพื่อน อุ้ย โอ้โห โดน โดนเลี้ยว โดนเลี้ยว เอาเลี้ยว เอ๊บ เฮ้ย เมาส์ปัดผิดฝั่งไปแล้วอ่ะ โอ้โห แตก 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 แตก
ก่งก๊ง
โอ้โห เจอแล้ว ไปมา เฮ้ย โอ้ เอาแตก แตกไหม โอ้โห โคตรเยอะ โอ้ อันติก็ไม่ได้ เฮ้ยอะ อะไรกงก๊กกงเก๊กอะไรเนี่ย พม่าเป็นคนจีนงั้นเหรอ ริปเพอร์เลอร์ ไม่มีใครเลยเหรอเพื่อน เราควรจะมากันสิเพื่อน ไปไหนกันน่ะ โอ้ ไม่ไหว รอดปะเนี่ย เอ้ย รอดอยู่ ไปแล้ว รู้คำเดียวแน่เลย เรียกแต่กงกงหยุดเพียวที ขอคำอื่นบ้าง <laughs> แค่สองสิบเอง แต่เคลียร์คนไม่ได้ เอ้ย โดน เอ้ย โอ้โห เจ็บ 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 อ้า ไปจะกระต่ายกับเต่าตอกเต็ก เออ ช่วยเล่นได้ไหมเพื่อน เออ ไม่รู้ <laughs> ผมก็ไม่รู้ แต่ช่วยเล่นกันหน่อยสิ นี่แน่ เอ้ย หลบได้ไงวะเนี่ย ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหล เล่นสิปะ ร้อนแล้วนะ เอ้ย ยืนพิมพ์กัน อะไรแล้ว ยืนนิ่ง ยืนนิ่งอ่ะ <laughs> เพื่อนยืนนิ่งกันหมดอ่ะ แหม นิ่งอ่ะ นิ่งแบบนิ่งนิ่ง นิ่งพิมพ์กันอยู่นั่นแหละ อ่ะ พร้อม ติ พร้อม พร้อม ใจก็พร้อม พร้อมตายแล้วเนี่ย อุ้ยเกือบโดนเป่า เอ๊คนเยอะ โอ้ยโคตรเยอะ เอานั่นมาโอเคอันนี้ไป โอเคอันนี้โดนโดนเตะเอ้ยเกือบโดนเตะอุ้ยอุ้ยอุ้ยรอก่อนนะ นี่พุ่งไป พุ่งอันติ เดี๋ยวเพื่อนมาช่วยสิ เออตีสวยโอ้ เหนื่อยเหนื่อยเลย เอาหอบปะเล่นตามใหม่ ก็ไม่มีกระจิกกระจายเล่นละ เอฟ เคลียร์ง่ายนะแต่เคลียร์ไม่ตายเฉยเลยได้ตังค์ เอ้ยเถิบมา ตอนกูยอมไม่ยอมไป เปลี่ยนเป็นไรหมดแต่พิมพ์กดไม่ทันลืมเห็น อย่าเอาแต่พิมพ์ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะหมดโอ้โหเม็ดเดียวเจ็บเกิน เกินไหม เกินมาเปลี่ยน ไม่เดินไม่โดน เออคิวต้องแม่นหน่อยนะ อ๋อ ทำอะไรได้มั่งเนี่ยเราโอ้โหวืดอีก เพื่อนทะเลาะกันนะ โอ้โห เอ้ยชามโดนแตกไหมไม่แตก เออ ก่งก๊งคือกึกกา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  กุปกิ้วจูจูจูจ้าชา ดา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  ดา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  อะไรครับเนี่ย ลากันตรงนี้แล้วกันนะอะไรไม่รู้ละไปดีกว่า
ก่งก๊ง ก่งก๊ง
Kong Kong.
ก่งก๊ง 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 ก่งก๊ง